สดอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวคนให้ คนสุกไปให้ หรือจะเอาแยกไปแล้วเดี๋ยวพี่ลวกเองไหม
เอาไก่ยอดีกว่าเอาอันนี้เอาไก่ยอ
อันนี้ไม่พริกแต่ไก่ยออย่างเดียว
เอาหมู
เอาดีจ้าเราแป๊บนะจ๊ะ เป็นถุงมีถุงอีกถุงงอกอีก
ไม่ต้องเอาลูกชิ้นสด
ใครอะ
ถุงงอกอีก
ตัวเด้งเหรอ
พี่โจวกปลาประจวบอยู่เรื่อยเลยเนาะ
ครับ
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย ยำมันต้องแซ่บๆสิเผ็ดเยอะๆไปเลย
ไม่ใช่อะค่ะเผ็ดน้อยก็
นะ
เผ็ดน้อยก็แซ่บแล้วใช่ไหม
โอ้โห
เผ็ดน้อยก็แซ่บลองท้อง
พริกมันไม่เผ็ดมันเป็นสีผสมอาหาร มันเป็นสีแดงอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีพริก
จริงเหรอ
มันต้องซีซัสเหมือนเจ้าของอะ อันนี้เซ็กอีกแล้ว
บ้าวันนี้มิดชิดแล้วนะ
อ๋อเหรอ กี่บาทเนี่ย
หมูยอหมูยอเหรอ60 บาทไก่ยอสด
ไม่ชิมหรอก60เหรออ่ะ
เอา
อ่านั่นน่ะ
มันแบบมันฟิ
อ้าย ดูท่าสิ
หรือไก่เอาไก่หรือหมู
เอาไก่
เอาไก่หรือหมูเอากูหรือไหม
แล้วฝนทำเหมือนท่าจะตกแต่ก็ไม่ตก
ไม่ตกหรอไม่ตก
เมื่อกี้ก็รีบทำแบบว่า กูฝนตกไง
อือฮึ
แถวร้านพี่เล็กอะตก
ตกไหม
ตกแล้วเหรอ
วันนี้พี่ไปเมื่อกี้พี่ไปส่ง
มันไล่มาถ้าไปก่อน
แต่ไม่ได้มาบ้านเรา
ไปก่อน
<laughs>
ตรงนี้เมื่อวานก็ไม่ตกอะในเมืองตก
จริงเหรออ๋อแสดง
ใช่
มีอาจารย์ดีตรงนี้
สวัสดีค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
มีทุกอย่างให้ค่ะขอบคุณนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาพรุ่งนี้เอามาใบ มันเกะกะไม่ได้ใช้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาแทน หรือไม่ก็นี่ก็ได้กระมังสีแดงกระมังสีชมพูมา วางได้สีชมพูอะเอาแบบสุกอย่างเดียวก็ได้สดอย่างเดียวก็ได้แต่หนูขอแนะนำให้เป็นแบบลวกแล้วจะฉ่ำจริงๆเชื่อหนูไม่ฉ่ำเอามาคืนได้ น่ะเห็นไหม เผ็ดไหมปลาร้าไหมคะ เผ็ดไหม
เอารสจัด
ได้ค่ะ
จัดจัดเลย แบบนรก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป้นขึ้นก่อน
รวมแยกผัก
ร้าน
กินยังกินไม่หมดอะตีนเลย
อ่ะ
ขยันสั่งนะ
อ่ะพี่คะลองชิมดูก่อน เอาอะไรอะไรเพิ่มบอกได้เลย
ขยัน
มันเป็นไง มันเป็นไง แซ่บไหมแซ่บแซ่บไม่แซ่บก็ต้องแซ่บ
บ้านอะไรก็เข้าหา บ้านผู้ช่วยอ่ะ ช่วยดี บ้านผู้ช่วย ช่วยน้อย ช่วยน้อยที่ ทางนี้นะ อ้าวงั้นแสดงว่าก็ต้องรู้จักไอ้อ้อนนะเด็ก
แต่ยังไม่กินแล้ว
พี่อ้อนนั่นรู้จักกับ ไม่ใช่ พี่อ้อนที่ขับรถมาที่ใช่ไหมที่เป็นญาติกันใช่ไหม
สั่งได้เลยครับว่าง
รอแป๊บนึงนะเนี่ยสั่งได้เลยจ้าตัวเอง
ยำรวมไหม
เขาก็อยู่ในนั้นแหละ อะไรเนี่ยอะไรอะไร อะไร เป็นตาหลอดอ่ะ ก่อนทำโรงงานนะเดี๋ยวคือว่าทำโรงงานกับแฟน เม็ดแล้วก็ทาอะไรกับเม็ดเลย มาก็บอกผมว่าไม่ทำให้แม่เราก็จะมีไป ถึงเลยต่อจากบ้าน
เดี๋ยวมาได้ไม่เป็นไร
สั่งยายแป้นยายแป้นทำเลย มาก มาก
เอาอะไรดีอะตัวเอง
เอาเนี่ยใส่
แล้วก็แค่นั้นแหละ
ป้าเนี่ยกำลังพูด เดี๋ยวไอ้ตัวเล็กอีกตัว ไปมารับไป ไปในซอยบ้านจะมารับไป ปลูกไปนี่ หน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวจะแป้นขอเบอร์โทรด้วยนะ เจ้าเบอร์อะไรยังแม่จะโทร เบอร์อะไรบอกเบอร์โทรศัพท์ยายแป้นเนี่ย
ไม่มีกุ้งสุกให้หมดเลย
อะไรนะ อะไรนะ ที่เราตัดข้างขา เป็นตัวเองแหละ เน่า หัวเน่า หัวเน่า เหม็นเน่า
บอกเลยว่าคุ้ม กินได้ทั้งครอบครัว เป็นไงนะ
เอาใส่พวกนี้ยกเว้นหอย
ยกเว้นหอย เผ็ดไหมปลาร้าไหม
เน่า
ปลาร้าเผ็ดไหม เผ็ดน้อยเปรี้ยวๆ
ตังยายแป้น
เปรี้ยวนำ
กินเดี๋ยว ยอด ซื้อของเท่าไหร่เนี่ย แย่เลยนะเท่าไหร่เอาตังค์200 กว่าบาท เท่าไหร่เลย เขาให้เขาเขียนบิลให้
ขอบคุณนะคะ
โมโห เดี๋ยวโมโห
พี่จ๋า ไม่ได้ยินพอขอบคุณไปแล้ว
หิวนะโป
<laughs>
เดี๋ยวให้ร้านเลยจะเอาไว้นะ
อ่ะดูเองเราชิมดูก่อน พี่ช้อนด้านข้างนะ
ข้างๆที่นั่นเนาะ
ด้านข้างเลย แจงพวกเซตอันนี้หมดยัง เซตสุกเนี่ย
ไอ้นี่ยังมีเปล่าเก็บไว้มั่งที่แกกินได้แหนม มีเปล่า นะ
แล้วพวกหมูยอ
อะไรแหนม เอาไว้
หมดแล้ว
สามอัน
นะวันนี้หมดเร็วมากของ
สามอันเอาไว้
ไปกับใครว่ามันเก่า
สวัสดีสวัสดียายห้อยแล้วสวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ แปดสองสาม สามขวบ แจงไอ้เดี๋ยวนี้เด็ก
อนุบาลหนึ่งแล้ว
ประมาณหนึ่งแล้ว
สี่จะ4 ขวบแล้ว
ไม่อ๋อมันจะ
ข้าวโพดค่ะ
อันนี้นี่เริ่มอะไร
ขอบคุณนะจ๊ะ อ่ะพี่ลองชิมดูก่อนพี่คะลองชิมดูก่อน สามรสนะ กินแก้มเหล้าใช่ไหมหรือว่ากินอ๋อ
เดี๋ยวได้กินละ หลายวันแล้วเนี่ย อะไรเคฟหรือว่าน้ำเต้าหู้ เคฟ เจ๊บอยพูดว่าน้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ร้านนี้ขายดีตรงเนี้ยโจ อร่อย
ร้านเคฟสวย
บอกก็ไม่มี
หัวหรือหัวทิ้ง หัวทิ้ง ไม่รู้ค่ะ ใช่
ปากตา
โอ๊ย เซียวซีเขาเป็นลืมว่าเซียวซีนั่งตรงนี้ เอาลงไปก่อนลูก เดี๋ยว
เร็วลงมาก่อนเร็ว ยายแป้นก็จะขายของ
หอยตัวใหญ่ด้วยวันนี้ หอยนางรมอ่ะ
ลืมมันนั่งด้วยลืม เจ๊เจ๊นะเจ๊ เจ๊เก็บใส่ให้มันดีๆด้วย
แจงมัดถุงที่แจง
ไม่ยาเปล่า
ปูม้าหอยนางรม
จอนู่นแหละเดี๋ยวมันตามไปตีนู่น
มันตีทำไง
ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel นะครับ <coughs> ร้านป้ากบยำสามแซ่บนะ เมืองประจวบคีรีขันธ์ครับแยกประจวบนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ออกเยอะยังไป